เฮ็ดได้อีแท้ตี
ได้แท้แน่นอน
มันสิบ่ได้เฮ็ดประกันไว้ก่อนบ่
เฮ็ดไว้แก
เด้เมียกูนี่แซมโอ้มาทำผมสลวยสวยโอ้กูจะมีอะไรจะ
อะไรเอ๊ะ ไม่หัวกูไหมอีหลีบ่นี่
ไม่โล
เออ เอามึงจะบอกเล่า
เหมือนกับมึงซื้อเบิ่ม
ผู้ใดบอกว่าดู
อีแถม
ว่ากูตีด่ามัน
เอาละเอาละซุ้มกระเทยโอ้ยเล่นยากกระดอเล่นให้คนหัวเลยให้เล่นยากกว่า
แมน
ถ้าเล่นให้ของขึ้นเล่นบ่ยาก ไหน นี่จะ
เหมือนเรา นอนรับยา
เสียไปใส่
ปวดเส้นปวดเอ็นอยู่ไห้ช่วงให้เศร้า
อือ อุ้ย
สำหรับผู้ที่พัดเอาเงินมาให้หมอลำเด้อค่ะเด้อ
เป็นหยัง
ปวดแข้งปวดขาปวดเส้นปวดเอ็นอยู่ดูแลเจ้าของเอาค่ะ
มันก็บ่ให้เขาหายพร้อมกันโลด
เอาเพิ่นอยากหายไปก็ต้องเงินมาให้กูก่อน
เจ๊ดดดอก
ว่า
วินาทีแรกที่เข้ามาฮอดปั๊บผู้ซอยโดนเถาพอถามผู้ซอย
ถามว่า
หมอลำรถบาทบ่มีกี่รถบาทสองแสนมาห้าม
ที่รถบัสสองแสนที่ได้สองหมื่นห้างสองสองหมื่น
มึงมาฮอดแล้วกูมึงมึงไปกินของกู